พาพี่น้องมาเลาะเบิงตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมครับนี่ครับ บรรยากาศ ตอน สายๆในจักหน่อยครับมื้อนี้ นี่ครับ ตลาดนัด ไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับ จากปูจากปลานา ฤดูกาล ปูปลาหลายเป็นพิเศษครับนี่ครับ
ตัวใหญ่
ปลาหนัง <laughs> ครับ
ปลาถือหม้องครับ
จักกบจักเขียดครับ บรรยากาศ อยู่ตลาด นัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิงเลาะชมครับ โอ้แม่จิ้งหรีดสดๆเลยตัวนี้
สดเลย
อืมสดๆเลย โอ้
ก็คือจะร้อยกันแดดกันฝนลูกขาวอ่อนๆ
สดๆเลยนะครับเนาะ เลี้ยงไว้บ่ครับเนี่ย จิ้งหรีดเลี้ยงไว้อ๋อมีแต่ตัวขาวๆอืม อืม โอ้มันอยู่ในหลืบมันเนาะ
เดียวหรือสอง
โอ้เข้าท่าเข้าท่า ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ แมงจิ้งหรีดสดๆครับพี่น้อง อำเภอธาตุพนม มีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง เต่าน้อยก็มีครับเต่าน้อย เต่า ครับ รอตลาดอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง โอ้ยปลา หนาปลาเนาะช่วงนี้เนาะ มีแต่ปลา ขายปูขายปลา ปลาเค็งน้อยก็มีครับ มีหัวหอมครับมัน ครับ
ยาไก่และขวดน้ำมันเรียงผาขณะนี้เดี๋ยวนี้ทางหน่วยบริการของเราได้ออกมาบริการ
อืม อยากของกินเพียบเลยครับ อำเภอธาตุพนม ครับ อืม หน่อไม้หัวมัน
โอ้
หน่อไม้หัวก็มี
มัดมากกันทั้งหลายเก้าฮะ
ครับ ไว้กับบัตรบัตร ครับพี่น้อง
อันน่าลงทั้งนั้นเด้อมีแต่หน่วยงามๆ
ขอบคุณนะ ตลาดธาตุพนมครับ เบิ่งเห็ดครับบัดนี้เห็ด เออเห็ดเปียง เห็ดผึ้ง เห็ดหยังนี่เห็ดผึ้งบ่โอ้ยผึ้งคักผึ้งแหน่เนาะ ผึ้งใหญ่บ่เฒ่าอ้อย ครับ ของซื้อของขายเพียบครับพี่น้อง ของซื้อของขายเพียบเลย เบิ่ง เป็นแถวไปพุ่นครับพี่น้อง เป็นแถวไปเลย หารอเบิ่งตลาด ตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้อง ครับ ของซื้อของขายเพียบเลยมื้อนี้ พี่น้องทางสปป.ลาวมา อ่าวางขายครับ มาวางขาย ครับ ปูปลาหน้าน้ำ มักซีหลอกซีรี นี่ครับ เป็นปลามันเนาะ ช่วงนี้ปลาถึกเป็นถึกเลย นี่ครับ จักกบจักเขียด ถุงเขียดเนี่ยโอ้ยเป็นถุงเป็นถุงเนี่ย เขียดเพียงนี่เขียด เออเขียดเต้าบ่บ่ได้เขียดนะ อืมนี่แต่เขียดครับพี่น้องอันนี้
รถบริการของเรา มาดับ
ตามฤดูกาลเลย
เรียกได้เลยนะครับไม่ว่าท่านต้องการ
หน่อไม้เพราะว่ามันมีเบิดครับ เห็ดเผาะช่วงนี้เทศกาลเห็ดเผาะ พุ่นน่ะ กะดอกกะเดี้ยมีแต่เห็ดเผาะ
สองร้อยห้าสิบเจ้านี่ทุ่มว่าสัน
อืม สองร้อยห้าสิบบ่ยาย โอ้สมว่าเขาเจ้าญาดกันพึบๆเนาะ อืม เห็ดเผาะเป็นตาสะออนแท้เอ้ย เออ ญาดเห็ดเผาะกันนะพี่น้อง ตามหาเห็ดเผาะกัน <laughs> นี่พุ่นน่ะเป็นกระสอบกระสอบเขาเจ้า
โลละสองร้อยห้าสิบพอซื้อ
โลสองร้อยบ่
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบ
จ้า
โอ้บ้านข้อยโล ห้าร้อยหกร้อยนี่บ้านข้อย
ข้างในนะโลละสามร้อย
อืมแม่นๆๆ อืมเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย แต่พอเขาเจ้าพึบๆใส่ ครับ บรรยากาศ อ่า ตลาด ตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้องตลาดนัดธาตุพนม หลายแจหลายบ่อน ครับ แล้วเจ้ายังหา อยากเฮ็ดเพาะกันอยู่ <laughs> ไอ้ยายเบิ่งหลายๆหม่องครับพี่น้อง เป็นตลาดสด ตลาดสด ตลาดนัด ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม โอ้ปลาเคิ่งบ่ล่ะ โอ้ย <laughs> ตัวบักใหญ่เลย ทางนี้ก็เห็ดเพาะอีก อืม
ช่วยกันนะ
ของอยากของกินเพียบ ครับ กระตากระบุง ของซื้อของขายเพียบ ส่วนนี้แมงแคงบัดนี้โอ้
เรียกกันได้เลยนะครับ ไม่ว่า
เอาโหดแต่แมงแคงอื้อหือ
จะได้กำจัดหนูใช้กำจัด
คักมาแน่ดีแมงแคง
ตัวเล็กตัวใหญ่
เอ้ย แมงแคงน้อย แมงแคงน้อยครับพี่น้อง อืมอันนี้แมงแคงข้อ มาคักมาแหน่แต่แมงแคง ครับ อืม อันนี้ก็เห็ดเพาะอีกครับพี่น้อง
จะไม่ได้นะมาขายเฮ็ดพอ บ่เอา
อืม นี่ก็เห็ดเพาะอีกก็ได้
มาจนเมื่อยมันคือว่ามึง
สองแปดอ๋อจ้ะ
ขายโลจัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามร้อยเฮ็ดใหม่
โลหนึ่ง
มาส่ง
โลสองแปด
ค่ะส่งสองร้อยเจ็ดสิบนะคะเห็ดเพาะใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
อืม ครับ หลายหลายหม่องหลายหลายมอนครับ